สวัสดีครับ ผมชื่อณรัณ เชื้อนินนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าได้ไว้วางใจนะครับ ให้ผมเป็นนายวิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับผม ผมมาดูแลพระมีอุปกรณ์ทางสงฆ์นะครับ โต๊ะหมู่บูชา อาสนะพระ ตาลปัตรอย่างครบถ้วนนะครับ งานวันนี้นะครับผมมาดูแลทั้งพิธีการและอุปกรณ์ เพื่อให้ลูกค้าทำงานบุญอย่างราบรื่น ผมก็จะเป็นคนดำเนินการพาลูกค้าไหว้เจ้าที่เจ้าทาง วันนี้ฤกษ์งามยามดี เป็นวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ให้ท่านมารับ ถ้ารับไปแล้ว ขอให้บ้านข้าพเจ้าเกิดแต่ความสุขความเจริญ สาธุ สิริมงคลเรื่องงานบุญเราเชี่ยวชาญ ทั้งวิธีการทางพุทธศาสนาอย่างแท้จริง หากลูกค้าต้องการจะทำบุญ สิริมงคลบายโหระพาแคทเทอริ่ง พร้อมดูแลงานบุญของท่าน แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ